ฮัลโหลสวัสดีครับกระผมเองหนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยวทีวีนะครับขอกราบ สวัสดีพี่น้องที่ติดตามนะครับพญาเหยี่ยวทีวีวันนี้ กระผมเองนะครับกับหนังสือพิมพ์ตำรวจนะครับ
ครับสวัสดีครับผมหนังสือพิมพ์ข่าวตำรวจได้มาเยี่ยม นายกอบตหนองขวาวครับ ท่านสุเทพดอกจันครับผม
ก็ก็ก็เมื่อมาแล้วน่าจะมีกิจกรรมเห็นได้ยินข่าวว่าในหนังสือพิมพ์ประชาสัมพันธ์ว่าท่านนายกมีกิจกรรมว่ามีอธิบดีจะมาเยี่ยมว่าด้วยโครงการ
ครับ
นั่นน่าจะเป็นอธิบดีโยธาธิการและผังเมือง
ครับผม
ก็พวกเราก็จะคารวะท่านนายกนายกจะได้ มาบอกวัตถุประสงค์ที่มาที่ไปที่อธิบดีมาครั้งนี้สวัสดีครับท่านนายก
ครับสวัสดีครับ
มีงานอะไรครับวันนี้นะที่อธิบดีมา
ในวันนี้นะฮะก็มีโครงการ จัด ผังภูมิศาสตร์นะ
อืม
เรียกผังภูมิสังคม
ครับผม
ครับเพื่อการบริหารจัดการน้ำแก้ไข ปัญหาน้ำท่วมขังนะฮะ
อืม
ซึ่งท่านอธิบดีกรมกรมโยธาธิการและผังเมืองนะท่านพงษ์รัตน์ภิรมย์รัตน์นะได้มา ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจนะครับการดำเนินโครงการนะซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายนะครับที่ช่วยกันดำเนินการนะครับซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่
อืม
ท่านได้มีนโยบายนะในการทำภูมิสังคมเพื่อการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบนะครับแล้วก็ เราได้มีการประชุมนะครับแล้วก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอนตามนโยบายนะครับซึ่งในวันนี้เองนะท่าน อธิบดีนะท่านก็ได้มาเยี่ยมนะครับให้กำลังใจแล้วก็ให้นโยบายกับส่วนราชการนะครับแล้วก็มาดูพื้นที่ในการดำเนินโครงการครับ
ครับผมท่านนายกครับไอ้เมื่อไอ้มาเฉพาะตำบลเราหรือเอาหัวหน้าส่วนราชการมานี่ด้วยโดยเฉพาะนายกอ่ะ
อ๋อ ทีนี้โครงการนี้เป็นโครงการ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการจัดทำโครงการทั้งประเทศนะ
โอ้ทางประเทศ
แต่ว่าการทำทั้งประเทศนะฮะแล้วก็ตำบลหนองขวาวเองก็เป็นตำบลนำร่องนะของจังหวัดสุรินทร์นะครับ
อืม
ในขณะเดียวกันก็เราได้ดำเนินการ ซึ่งจะมีความเกี่ยวข้อง สี่อบท นะสามตำบลนะก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขวาว
อืม
เทศบาลศรีขอรภูมิอบตระแงงแล้วก็อบตยางนะครับเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังเนี่ย เป็นการขุดลอกคลองส่งน้ำ ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลหนองขวาวเนี่ยจำนวน สองพันห้าร้อย เมตร
อืม
ตั้งแต่ทางหลวงเส้นรัตนบุรีศรีขอรภูมิ
อืม
นะครับไปจดทางรถไฟนะครับ สาย ศรีขอรภูมิไปอุบลนะครับซึ่ง ในส่วนที่เหลือช่วงที่หนึ่งนะได้ดำเนินการแล้วเสร็จนะครับท่านอธิบดีก็มาเยี่ยมให้กำลังใจ จากนี้ไปก็จะเป็นช่วงที่สองนะก็จะเป็นของเทศบาล
ครับ
ศรีขอรภูมินะที่จะรับไม้ต่อจากอบตหนองขวาวนะเพื่อดำเนินการให้โครงการนี้เสร็จสิ้นนะครับ
ครับท่านนายกครับอันนี้ก็วันนี้ก็แค่มาแค่เอ่อมาแค่หนองขวาวใช่ไหม
ครับใช่ครับมามามาที่หนองขวาวฮะแล้วก็ท่านได้ให้นโยบายแล้วก็
มาและและโครงการนี้ก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆจนครบสี่ตำบลใช่ไหม
ครับ ครับครับใช่ครับถูกต้องครับ
แล้วงบให้ยังอะครับผม
อันนี้เป็นการทำ ซี เอช อาร์ นะเป็นการร่วมมือกันนะครับ
โอ้ร่วมมือกัน
ครับครับเช่น ในเขตทางหลวงนะฮะก็จะเป็นกรมทางหลวงซึ่งทางแขวงและหมวดการทางนะฮะได้
อืม
ส่งเจ้าหน้าที่นะครับแล้วให้ท่อนะครับแล้วก็มีการขุด ลอกวัชพืชที่ขวางทางน้ำนะฮะในส่วนการขุดลอกนะฮะก็จะเป็นทาง
อืม
ทำ ซี เอช อาร์ นะฮะมีโยธาธิการอบต.หนองขวาว
อืม
แล้วก็ ทาง อบจนะฮะได้นำเครื่องจักรมาช่วยกันนะครับก็
โอ้
อบจที่ช่วยเครื่องจักรมาสองคัน
อืม
อบต.หนองขวาวก็เป็น ซี เอช อาร์ มาสองคันนะครับแล้วก็โยธาธิการและผังเมืองอีกหนึ่งคันรวมเป็นห้าคันนะครับเราขุดลอกทั้งหมดหนึ่งจำนวน
ครับ
สองพันห้าร้อย เมตรนะฮะ
อืม
อบต.หนองขวาวจ่ายเพียงแค่ค่าน้ำมันนะใช้งบประมาณ
โอ
หนึ่งแส้นเก้าหมื่น
ย
กว่าบาทนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการประหยัดงบประมาณแล้วก็ประชาชนมีส่วนร่วมโดยมีประชาชนสองฝั่งของคลองนะฮะก็อุทิศที่ดินนะครับแล้วก็ซื้อท่อมาวางเองส่วนอบต.นะครับก็ประสานงาน
อืม
ทางโยธาธิการก็ได้นำโครงการตรงนี้ฮะมาเพื่อที่จะดำเนินแก้ไขปัญหา
อืม
น้ำท่วมขังในเขตพื้นที่ตำบลหนองขวาวนะครับ
ครับเอ่อครับอันนี้นะถามก่อนนะท่านนายกแบบนี้เพราะว่าเป็นโครงการ
ครับผมครับ
มันเป็นโครงการมาจากกระทรวงมหาดไทยเลย
ครับครับใช่ครับ
มันเป็นการนำร่อง
ครับ
โยธาและผังเมืองมีหน้าที่ดูแล
ครับ
ติดตามใช่ไหมท่าน
ครับก็เป็นโครงการภูมิสังคม
ภูมิสังคม
นะครับครับภูมิสังคมก็จะมีมิติอยู่หลายมิตินะตั้งแต่ภัยแล้ง
โอเคโอเค
อุทกภัยวัต น้ำท่วมอะไรต่างๆนะก็ก็จะเป็น
อื ม
หนึ่งในนโยบายของท่านปลัดกระทรวงครับที่ที่ท่านให้
บัตรบัตรกระทรวงใช่ไหมครับผม
ครับท่านปลัดกระทรวงที่นโยบายนะครับ
ครับ ครับผมอันนี้เป็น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 โครงการที่ดีมาก
ครับครับใช่ครับ
นี่เพิ่งมีครั้งแรกไม่ใช่หรือเปล่าท่านนายก
ครับครับก็ของเราก็เป็นคิกออฟจริงๆไม่ใช่แค่ตำบลหนองขวาวที่อื่นก็ดำเนินการมาแล้วนะเช่น
และ
ที่อบต.โคโคหรือที่อื่นก็ตามนะก็ได้ดำเนินการมาแต่ว่าอยู่ที่ พื้นที่แต่ละแห่งนะฮะซึ่งซึ่งจะมีบริบทที่แตกต่างกันนะพอดีของเราเนี่ยเราก็จะมีในส่วนคลองน้องยาวนะที่เป็นปัญหาอุปสรรคมานานที่ไม่สามารถแก้ไข
ครับครับ
หรือไม่สามารถขุดลอกได้ เราก็จึงมานำโครงการนี้มาเข้าในโครงการภูมิสังคมที่ทาง โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสุรินทร์ที่ให้แนวทางวิธีการแล้วก็ได้มาประชุม กันแล้วก็ได้ ได้มาดำเนินการแล้วก็ทำดำเนินการเสร็จสิ้นนะซึ่งเราใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์นะในการดำเนินการก็ถือว่าเร็วมากนะ
โอ้เร็วนี่ไหนผมดูไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอเราค่อยค่อยค่อยลงไปดูเอามีอะไรท่าน
ครับครับ
ครับถ้า
หนังสือพิมพ์ตำรวจ
ท่านนายกอบตหนองขวาวท่านสุเทพดอกจัน ถ้าชาวบ้านแถวอ่า ตำบลหนองขวาวมีปัญหาก็อยากให้ท่านฝากเบอร์โทรนิดหนึ่งได้ไหมครับ
อืม
ครับครับก็สำหรับผมเองนะก็ ปกติแล้วเนี่ยอบต.หนองขวาวเรามีช่องทางการติดต่อหรือสื่อสารอยู่หลายช่องทางนะครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ของอบต.เองนะครับไม่ว่าจะเป็น เพจ Facebook ของอบต.นะฮะซึ่งเราก็รับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ต่างๆนะรวมทั้งผมเองก็
อืม
ทุกโครงการนะที่เราดำเนินการมาจะสำเร็จไม่ได้นะ ผมเองก็เป็นเพียงฟันเฟืองหนึ่งกลไกแค่นั้นเองฮะเราก็มีเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลายฝ่ายนะก็ ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะเหมือนในกรณีโครงการนี้ก็เช่นเดียวกันนะท่าน
ครับครับครับ
ที่ดีมาเนี่ยผมเองก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะ
ครับ
อีกส่วนที่สำคัญก็คือพื้นที่มันจะเป็นท่านสอบตนะท่านผู้นำชุมชนพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะร่วมด้วยช่วยกันจึงจะทำให้โครงการต่างๆสำเร็จลุล่วงไปได้ดีครับ
ครับก็พวกเรานะครับพญาเหยี่ยวทีวีกับหนังสือพิมพ์ตำรวจวันนี้ก็ได้มามาสัมภาษณ์เบื้องต้นต่อไปพวกเราก็จะลงไปในพื้นที่สถานที่ที่อธิบดีท่านมาและไปดูแอ่งน้ำด้วยเนาะ
ครับครับ
ครับพวกเราก็เอาแค่นี้ก่อนที่จะพานายกพาไปดูแล้วเนาะ
ครับครับ
<laughs> โอเคพาไปดูครับวันนี้ครับท่านนายกไป
อ่าโอเคโอเค สวัสดีครับนายกครับ
ไปไปไปดูเลยไป
ลงไปที่
ชะตาก็แล้วกัน อยากให้อายเป็นแค่ที่พักใจ หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน แต่ชีวิตยังเป็นของเธอ ไม่มีข้อ
ครับขณะนี้นะฮะท่าน อธิบดีกรมโยธาธิการและก็ผังเมืองนะครับและคณะ พร้อมคณะศูนย์ราชการรองสัมพัฒน์แสงทองนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ท่าน นายอำเภอ เจ็ดภาคีเครือข่าย ซี เอส อาร์ ของผู้รับจ้างกรมโยธาธิการและผังเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยประชาชนนำต้นไม้มาร่วมปลูกบริเวณริมคลองถนของสี่อบต ในโรงเรียนอบตหนองขวาวสีขอ
ได้จัดทำขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการน้ำที่เราไม่ได้ใช้งบของราชการนะครับเราได้ขอความร่วมไม้ร่วมมือจาก ทั้งภาคเอกชนภาคราชการที่มีเครื่องจักรและเรา มีเพียงน้ำมันให้แล้วก็ได้ขุด ที่สำคัญที่สุดคือความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ตาม ตลอดแนวโครงการนี้นะครับที่เขาได้ อุทิศที่ดินนะครับในการขุดคลองเส้นนี้แต่เดิมเนี่ยเป็นคลองซึ่งสภาพธรรมชาติแทบจะไม่หลงเหลืออยู่แล้วนะครับแต่พอมีโครงการนี้ได้มีการขุดลอก ได้เป็นการปรับปรุงลักษณะทางภูมิศาสตร์นะครับเป็นที่ระบายน้ำแถวนี้น้ำจะท่วมนะครับในช่วงน้ำหลากน้ำจะท่วมเลยครับแต่ถ้าหากมีห้วยเนี้ยนะครับจะระบายน้ำได้เร็วและน้ำนี่จะไหลลงไปผ่านสามตำบลจะไปลงที่อ่างลำพอกครับ
น้ำจะลงไปไหน อ๋อ
ซึ่งจะเป็นที่รองรับน้ำ และผลพลอยได้ต่างๆที่นี่มากมายเหลือเกินนะครับทั้งเรื่องของ เรื่องน้ำเรื่องดินน้ำจะไปเลี้ยงดินดินจะไปเลี้ยงพืชพืชจะมาเลี้ยงคนนะครับอันนี้ตามหลักทฤษฎีใหม่เลยนะครับแล้วก็ที่ผลพลอยได้อย่างหนึ่งก็คือพี่น้องประชาชนได้ถนนที่ตามไหล่คลองเนี่ยเป็นที่ลำเลียงพืชผลทางเกษตรกรรมออกจากที่ไร่ที่นาได้ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าทั้งด้านที่ดินทั้งด้าน ผลิตภัณฑ์ทางการการเกษตรนะครับ เนี่ยครับคือความภาคภูมิใจแล้วก็โครงการนี้ถ้าสำเร็จไม่ได้เลยถ้าหากไม่ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะยิ่งภาคประชาชนนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับจะเป็นการแก้ปัญหาทั้งเรื่องน้ำแล้งน้ำท่วมได้อย่างแท้จริงนะครับซึ่งทาง พื้นที่นะครับขอยืนยันว่าการทำผังภูมิสังคมครั้งนี้นะครับทำได้ถูกจุดนะครับและตรงตามวัตถุประสงค์แล้วก็จะบังเกิดผลต่อทั้งส่วนรวม ต่อพื้นที่ต่อพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากครับผม
ครับครับสวัสดีครับหนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยวทีวีได้มาคารวะท่านนายกอบต.หนองขวาวนะครับ ท่านสุเทพดอกจันเนาะ
ครับครับผมครับ
เอ่อนี่สถานที่วันเมื่อกี้ที่ว่าอธิบดีที่มานะครับ
ครับ
ครับผมเองกับท่านเอ่อเอ่อหนังสือพิมพ์ตำรวจ
ครับ
ครับสวัสดีครับท่าน
ครับผมครับ
ก็มาสัมภาษณ์ตัวจริงชัดเจนว่าขุดลอก ใช้เวลากี่วันกี่เดือนถึงได้เสร็จเร็วแท้ได้ยินข่าวว่าแค่สองอาทิตย์นี่
ครับครับ ครับใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
โอ้ตอนตอนดูหน่อยที่ว่ามีตรงไหนบ้างท่านพอจะบรรยายคร่าวๆได้ไหม
ครับ ก็เราเริ่มต้นนะฮะจากปากทางเข้าบ้านน้องขวาวนะฮะ
นะ
ซึ่งเป็น
อืม
เขตทางหลวงนะฮะแล้วก็ลอกวัชพืชนะฮะมาตามแนว
อืม อืม
ลำห้วยนะครับ
เนี่ย
ซึ่งตรงนี้นี่ก็เรียกว่าลำห้วยคลองหนองยาว
โอ้ เหรอ
นะฮะซึ่งลำห้วยนี้ฮะก็จะยาวจาก จากจุดนี้ฮะไปถึงทางรถไฟสาย ศรีขอรภูมิสำโรงทาบเนี่ยฮะก็จะระยะทางอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เมตรนะครับซึ่งก็เป็น ส่วนที่อยู่ในเขตตำบลหนองขวาวนะครับซึ่งเมื่อเราขุดลอกตรงนี้ไปแล้วนะฮะ ทางเทศบาลศรีขอรภูมิอบตระแงงหรือทางอบตยางฮะก็จะรับไม้ต่อจากอบตหนองขวาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการนะครับที่
อืม โอ้
ที่ทางอบตได้ได้ดำเนินการนะครับซึ่งโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ พี่น้องประชาชนนะฮะในเขตพื้นที่สองฝั่งของคลองฮะ
อืม
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะฮะ
ครับครับครับ
เราก็ได้แก้ปัญหาเรื่อง เรียกว่าน้ำ
น้ำท่วมขังอ่ะ
ปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังปัญหาที่ดินตาบอดนะฮะประชาชน
ครับผม โอ้ตาบอด
ครับเพราะว่าเมื่อมีการขุดคลองนะฮะก็พี่น้องก็จะใช้ประโยชน์จากการสัญจรสองฝั่งของคลองเป็นทางที่จะเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของที่ดินของของตัวเองได้
ครับ ครับไอไอไอตรงนั้นน่ะตรงนั้นก็มีท่อระบายที่ท่อที่ถ้ามันเต็มมามันก็ลงลงลงไปเทนาได้ใช่ไหม
ครับ ครับครับใช่ครับ ท่อนี้ก็จะเป็นท่อที่พี่น้องประชาชนซื้อมาใส่เองครับอันนี้ก็จะเป็นความร่วมมือกันนะว่า
เออ
บ้างภาครัฐภาคเอกชนและก็ประชาชนนะช่วยกันนะครับซึ่งในภาครัฐเองก็เป็นการความร่วมมือนะในทุกภาคส่วนของ
อืม ครับผม
หน่วยงานที่เข้ามา ช่วยเหลือในการจัดทำโครงการผังภูมิสังคมในครั้งนี้นะครับ
ครับ แสดงว่าถ้าน้ำเต็มอันนี้สามารถจะเอาน้ำเข้านี่ได้ท่าน
ครับครับผมครับก็ แหล่งน้ำเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็น
อืม
ทั้งแก้ปัญหาด้วยทั้งเก็บน้ำให้พี่น้องใช้ประโยชน์ด้วยนะครับแล้วก็หลังจากที่ดำเนินการตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็
โอ้โห
จะใช้งบประมาณของอบตในการปรับปรุงนะครับในส่วนที่เหลือ
อ๋อแสดงว่ามอบอบตดูแลต่อไป
เช่น ครับครับใช่ครับก็
โอเคดีมากโครงการแบบนี้เลย
ไม่ว่าจะเป็นการจะทำทางข้ามนะฮะลงหินคลุกหรืออะไรต่างๆเพื่อจะปรับปรุงใช้ประโยชน์ให้พี่น้องสัญจรได้สะดวกนะฮะก็ก็จะเป็นในคราวต่อไป
อืม
ท่านนายกครับจะ
ครับผมครับ
ชาวบ้านที่ไร่นาใกล้เคียงเขาให้ความร่วมมือดีไหมครับท่าน
ครับครับครับอันนี้ โครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะฮะถ้าพี่น้องประชาชนนะไม่อุทิศที่ดิน
อื ม ใช่
ให้กับ
โอ้
อบตได้เข้าไปดำเนินการนะครับเพราะว่าสภาพเดิมของคลองเนี่ยมีพื้นที่เพียงหกเมตรนะครับ
อืม
เราต้องวางคันดินด้านข้างซ้ายขวานะครับแล้วก็พี่น้องใช้สัญจรด้วยนะฉะนั้นการดำเนินการจริงเนี่ยก็ใช้พื้นที่อยู่ประมาณประมาณสัก
อืมอืม
สิบห้าถึงสิบหก เมตร
ว่า
ตลอดเส้นทาง
โอ้โห โอ้ใหญ่เหมือนกันนะท่านนะ
ของคลอง ครับก็ตลอดลำห้วยที่มีการขุดนะฮะ
อืม
ก็พี่น้องก็อุทิศนะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็เป็นการสร้างประโยชน์นะครับให้กับ พี่น้องไม่ว่าจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมพี่น้องก็อย่างน้อยเนี่ยน้ำก็จะระบายเร็วขึ้นนะการแก้ปัญหาก็
ครับครับ
ดีกว่าที่เราจะไม่ดำเนินการอะไรเลยนะครับ
ครับครับท่านนายกครับเออ
ในส่วน ครับ
ไอ้ตรงนี้แสดงต่อไปก็จะเป็นถนนลูกรังที่
ครับครับครับในอนาคตก็ก็จะปรับปรุงนะครับให้
ปรับปรุงภูมิทัศน์เป็นถนนลูกรัง
ครับใช่ใช่ใช่ปรับปรุงให้มีสภาพที่ดีขึ้นในการสัญจรนะครับเราก็จะใช้งบประมาณใน
อบ
งบของอบตในส่วน
อบต
ที่เหลือจากนี้นะครับก็ก็จะได้ไปปรับปรุงนะครับในส่วนที่ ไม่ว่าจะเป็นทางข้ามนะครับเพื่อที่จะต้อง
ทางข้าม
มีพี่น้องที่สัญจรอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นจุดที่พื้นดินที่ต่ำขรุขระหรือไม่เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมาปรุงนะครับแล้วก็จะได้ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ในคราวต่อไปนะครับ
อ่าโอเคโอเค ครับครับต่อไปก็น่าจะเป็นถนนหนึ่งอ่าลูกรังสองอนาคตก็จะเป็นคอนกรีต
ครับ
คอนกรีต
ครับก็
แสดงแสดงว่า
<laughs> นั่นก็
อันนี้ก็
ต่อไปนายก
ก็เข้าใจว่าในในอนาคตเนี่ยก็
อนาคต
พี่น้องนะคงจะมีการใช้สอยในพื้นที่ที่ดินเมื่อเราเข้าไปในที่ดินได้แล้วเนี่ย
อืมโอ้ได้ได้ได้
จะปลูกบ้านทำสวนจะ
ได้ได้ได้
ใช้สอยในด้านใดก็ตามนะฮะก็จะทำให้เกิดประโยชน์กับเจ้าของที่ดินเองนะครับ
โอ้ต้องขอบคุณท่านนายกนะสุเทพดอกจันนายกอบตหนองขวาว
ครับครับผมครับ ครับครับ ครับผมครับ
ที่ให้ชาวบ้านแถวนี้ได้มีโครงการดีๆ
เออ
ครับครับผมครับ
เออ
ก็ขอเป็นกำลังใจครับผม
ครับขอบคุณมากครับผมครับผมครับ
ครับพญาเหยี่ยวทีวีก็ต้องให้กำลังใจช่วยนะโดยเฉพาะนายกตำบลนี้นะครับร่วมด้วยช่วยกันจริงๆ
ครับครับครับผมเช่นกันครับ ครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้มาให้กำลังใจเต็มที่นะ
ครับครับผมครับ
ก็ถือว่าได้มาถึงจะมาช้ามาเร็วคือได้มายังมีลูกน้องได้ถ่ายทำมาจนจบแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ให้ให้บกใหญ่บกอาวุโสกับท่านหนังสือพิมพ์ตำรวจได้มาปิดฉากสุดท้ายเพราะจะได้รายงานให้เบื้องบนท่านทราบเลยว่านายกทั้งสามตำบลนะหนึ่งอหนึ่งเทศบาลสามสี่ใช่ไหม
ครับครับ ครับครับ
ก็จะดำเนินการ รับไม้ผลัดสองต่อไปใช่ไหมตำบลไหนครับต่อไป
ครับครับใช่ครับ ก็จะเป็นเทศบาลศรีขอรภูมิ
เทศบาลศรีขอรภูมิตำบลยางหรือเปล่าครับเอาสีขอก่อน
ครับ ก็จะเป็นระแงงตำบลยางฮะต่อไปนะฮะ
โอเค
ระแงงยาง
ครับ
ครับครับครับใช่ครับ
อ่า
อืม
อ่าเนี่ย
เพราะว่าน้ำ ห้วย คลองน้องยาวเนี่ยก็จะ ลงไหลสู่สุดท้ายก็ไปอยู่ที่
สู่
ที่อ่างลำพอกนะฮะแล้วก็ไหลสู่ห้วยทับทัน้
โอ เพิ่งเพิ่งรู้ตัวนี้เองครับ
ก็ไปแม่น้ำมูลต่อไปครับผมครับ
ผลสุดท้ายก็จะไหลสู่อ่างน้ำพอก
ครับอ่างลำพอกครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รู้ที่มาที่ไปอันนี้คือถนนมันเดินอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
เป็นถนนน้ำใช่ไหม
ครับครับใช่ใช่ครับครับ
โอ้มองการไกลไปให้ถึงอ่างน้ำพอก
ครับครับผมครับ
เป็นแหล่งน้ำที่ใหญ่ที่สุดสำหรับวันนี้กับผมเองพญาเหยี่ยวทีวีกับตำรวจกับตำรวจครับ
ครับ เอ่อ ครับครับผมครับ
ฝากขอบคุณท่านนายกด้วยเพราะเรามาให้กำลังใจแล้วเราไม่ได้ทอดทิ้งกันร่วมด้วยช่วยกันสำหรับวันนี้ก็พวกเราพญาเหยี่ยวทีวีก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวติดตามท่อนที่สองต่อไปเดี๋ยวจะมาถ่ายทำนายกเอ่ออบตเทศบาลศรีขอครับวันนี้เนาะพวกเราก็ลาแค่นี้ก่อนนะ
ครับ ครับ ครับครับผมครับ ครับครับ
ครับ
จักเฮ็ดอิหยังโอ้ย แก๊สกับแพงรัฐบาลก็จักเฮ็ดอิหยังอยู่